ขวัญ ที่อื่นไม่มีนั่งเหรอลูก ทำไมหนูมานั่งเบียดยายล่ะเนี่ย หืม โอ้ตายแล้ว อยู่ๆก็กระโดดมานั่งเบียดยายเนี่ย หืม ทำไมมานั่งเบียดยายล่ะลูกหืม โอ้ยดูสิเนี่ย ยายก็ยิ่งก้นใหญ่ หนูก็ยิ่งชอบมานั่งเบียดยาย โอ้ย แม่คุณเอยายต้องเสียสละให้หนูใช่ไหมเนี่ย หืม เดี๋ยว ยายลุกให้หนูนั่งแล้วกันนะ หรือว่าหนูอยากนั่งกับยายลูก ดูสิ ไม่ยอมหนียายเลยอ่ะ เบียดยายใหญ่เลยอ่ะ กินกุ้งอร่อยไหมลูกหืม เมื่อกี้ยายให้กินกุ้งอร่อยไหมหืม อร่อยใช่ไหม กุ้งอร่อยไหมลูก กุ้งอร่อยไหม ตอบยายก่อนเร็ว อร่อยไหมกุ้งอ่ะหืม เออ อร่อยใช่ไหมลูกหืม วันหลังกินอีกไหมกุ้งอ่ะ กินกุ้งแล้วง่วงเลยนะ อิ่มท้องแล้วใช่ไหมลูก นาขวัญ กินกุ้งอร่อยไหมลูกหืม นาขวัญ หนูอย่าดื้อนะ ยายเอากุ้งให้กินแล้วก็อย่าดื้อนะลูกนะ ว่านอนสอนง่ายนะลูก